มีใครรู้จักน้องตัวนี้ไหมครับว่าเขาคืออะไรครับทุกคนนี่เลยรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นกลวยๆมาเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า กระรางกระบกไหมครับทุกคนเป็นของดีที่ระยองครับทุกคนอันนี้กี้เห็นคุณท็อปมี่เขาเอามาขายอยู่ใน TikTok ครับทุกคนเขาจะเป็นเหมือนกับ เม็ดกระบกเอามาบดรวมกันครับทุกคนแล้วก็จริงๆอ่ะเขาให้เอาไปแบบเหมือนกับหุงใส่ข้าวไว้อะครับทุกคนนี่ <coughs> กี้ก็เอาไปยัดในหม้อหุงข้าวแบบนี้ นี่เลยครับแล้วเขาจะมาบดกับข้าวอ๋อพอเราไปยัดในหม้อหุงข้าวเขาก็จะมีความแบบนิ่มขึ้นมานะครับจากไอน้ำของข้าวจากปกติของเขาจะเป็นแข็งๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองชิมกันครับทุกคนคือมันก็เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้แหละเดี๋ยวขอชิมตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน อืม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบ ไม่รู้ใบอะไรแต่หอมๆคล้ายๆกลิ่นสาหร่ายเหมือนกันนะมาชิมตัวนี้ก่อนครับกระรางกระบกครับ เค็ม มีความเค็มของเกลือนะครับอืม โดดขึ้นมาอยู่นะเวลากัดเข้าไปปุ๊บ เค็มหอมมัน ของถั่วของตัวกระบกอ่ะกระบกก็คือน่าจะเป็นแบบ ถั่วชนิดหนึ่งนะทุกคนเนาะ อัลมอนด์เมืองไทย อืมแต่เค็มนะ เวลากินเปล่าๆแบบเนี้ยรู้สึกเค็มนำมา นำมันมาครับอ่าติดปากอยู่นะเหมือนเกลือเยอะพอสมควรครับลองชิมตัวที่มันโดนกับไอน้ำนิดนึงที่มันมีความละลายออกมานิดนึงนะครับทุกคนอ่านี่สีนี้ อืม เหมือนความเค็มเหมือนตัวเกลือมันถูกละลายรวมกันไปมันจะแบบเหมือนไม่ได้ อันนี้มันมันเคี้ยวไปปุ๊บมันจะเป็นเจอเป็นเม็ดเกลือครับขึ้นมาแล้วมันจะเค็มมากพอสมควรครับทุกคนอืมเขาบอกว่าให้เอาผสมข้าวบี้ลงกับข้าวแบบนี้ แต่ไม่หวานแบบเป็นแบบเนยถั่วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ กินเปล่าๆคิดว่ามันมีความเค็มมันแล้วก็หวานตามครับทุกคนเดี๋ยวมาลองที่คลุกกับข้าวดูนะ แต่หอมขึ้นนะมีความหอมขึ้น อืม เออเออพอคลุกกับข้าวแล้วอ่ะความหวานของข้าวอะครับมา โดนกับพวกกับกะลางบกตัวเนี้ยที่มีความมันเค็มอืม มันก็จะแบบมีความแบบ เหมือนเรากินข้าวคลุกกับ ถั่ว อืม ง่ายๆนะทุกคนถ้าเกิดกินเปล่าๆอ่ะมันเหมือนหน้าของตัว ถั่วตัดนะครับอืม ถั่วตัดมันจะมีความ มันของถั่ว หวานของตัวน้ำตาลเคลือบแล้วก็มีความเค็มๆนิดๆใช่ไหมบางเจ้าอืม อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ อืม แต่ว่าเขาบดถั่วได้ละเอียดแต่กินเปล่าๆก็ไม่โอเคอ่ะกี้ว่ามันมันรสชาติมันโดดไปหน่อยเขาต้องมากินกับข้าวแบบนี้แหละเฮ้ย อร่อยนะ มันแบบ เหมือนกับกิน คือมันเหมือนกับ feel เป็นแบบผงโรยข้าวของญี่ปุ่นนะเออแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบมันเค็มหวาน อืม หอมหอม ลองกินกับไข่ต้มดูไหมครับ เฮ้ยทุกคนครับแต่กี้ว่ามันควรที่จะเอาไปทำให้มันแบบมีความละลายนิดนึงโดยการเข้าหม้อ หม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนกินที่มันแข็งๆกับกินแบบที่มันนิ่มๆเนี่ยแบบนิ่มๆนี่อร่อยกว่าประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันเหมือนมันจะทำให้พวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยที่เขาแบบบดรวมกันมาเนี่ยมันเข้ารวมกันมากขึ้นครับ หรือถ้าเกิดใครแบบกินแข็งๆก็ต้องแบบใช้ข้าวสวยร้อนๆเลยครับกินกับไข่ต้มสิ อ้ำ อืม ไม่แย่ อืม สรุปได้ว่าเป็นเหมือนกับ feel แบบ น้ำพริกผงโรยข้าวมาเติมความแบบ อร่อยความสนุกของการกินข้าวเปล่าๆครับให้มันมีรสชาติมากขึ้นอืม มันมันเค็มหวานก็แล้วแต่สูตรแต่ละบ้านเนาะว่าจะใส่เกลือใส่น้ำตาล เยอะมากน้อยแต่ว่าของคุณท็อปมี่ที่เขาทำมาเนี่ยไม่หวานนะทุกคนไม่หวานไม่ได้หวานนำมา เอ้ยทุกคนโอเคนะกินกับไข่ต้ม อืม อืม ก็อร่อยไหมคิดว่าอร่อยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ ที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะทุกคนเนาะตัวกระรางบก ปกติเห็นแต่เม็ดกระบกเอามากินแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยกินแบบกินเล่นๆเป็นเหมือนถั่วแต่ว่าอันนี้คือก็คงเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่อดีตอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าเอออยากรู้สึกว่าเอ้ยเอามาทำให้มันแบบมีรสมีชาติแล้วก็มาคลุกกับข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่แค่วันหนึ่งแบบพอโซเชียลมันมันมันมีอิทธิพลมากขึ้น เราก็เอาภูมิปัญญา จากท้องถิ่นที่เราแบบเคยมี มานำเสนอ ถ้ามันแบบเฮ้ยไปโดนความน่าสนใจของชาวเน็ตเนี่ยมันก็เนี่ยแหละมันก็จะเป็นกระแสแบบเนี้ย ผงโรยข้าว อืมกระรางบกเท่ากับผงโรยข้าวชนิดหนึ่งครับช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินข้าวได้ดีนะครับมันเค็มหวานตามนะครับคลุกข้าวแล้วอร่อยครับทุกคนไปหามาลองกันนะครับอันนี้กี้ได้มาจากช่องของคุณท็อปมี่ เขาแบบไปตามหาจากชาวบ้านแล้วก็รับมาตรงจากชาวบ้านเอามา กระจายนะครับผม ราคาเดี๋ยวกี้ดูก่อน กี้ได้มาสิบกลวยนี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็มีค่าส่งหน่อยๆเป็นสองร้อยยี่สิบห้าอืมก็ตกอะไรยี่สิบบาทอืม ก็ มันจริงๆมันอาจจะไม่ถึงอะนะมันก็จะมีค่าดำเนินการต่างๆซึ่งก็แล้วแต่ว่าทุกคนลองอยากอยากลองชิมก็โอเคนะคิดว่ามันก็เอาไว้เก็บไว้กินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเพลินๆดีครับทุกคนกินกับไข่ต้มไข่ต้มเป็น feel แบบแต่ไม่ใช่เนยถั่วนะอืมไม่ไม่ได้ไม่ได้ feel เนยถั่วเป็นแบบ feel แบบผงโรยข้าวที่แบบ เออมีความเค็มมัน ถ้าเนยถั่วมันจะเป็นแบบมีความ creamy แล้วก็แบบ หอมตัวถั่วแต่นี่คือถั่วก็จะมีกระบกก็จะมีความแบบ กลิ่นไม่ได้แรงมากครับอืมเพราะว่าจะมีความมันๆมากกว่าเพราะกระบกจริงๆเขาไม่ได้แบบหอมเป็นแบบ feel แบบอัลมอนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกลิ่นแบบเบาๆของเขานะครับเมื่อเอามาบดรวมกันก็ต้องปรุงรสด้วยเกลือด้วยน้ำตาลอืม นั่นแหละโอเคครับทุกคนวันนี้หาของแปลกมากินกับทุกคนนะครับเออ โอเคครับทุกคนวันนี้หาของแปลกมากินกับทุกคนกระบกรางนะครับผมยังไงก็ไปหามาลองชิมกันนะครับทุกคนของดีระยองฮิบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน